ภารกิจ ถมดินบริเวณข้างโบสถ์วัดสิงห์ทอง เพื่อที่จะได้ให้น้องนางหางเครื่องมีที่พัก เวลามาทำการแสดงหมอลำคณะ
โอ้
รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
ผ่านแล้วครับไล่มาเป็น 19-20 นะ
วันที่ 10เด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำใหญ่หมอลำดังนำกัน งานออกพรรษา บ้านคำเตยวัดสิงห์ทองเฮาครับ ขออนุโมทนาบุญนำทุกผู้ทุกคนที่ร่วมทำบุญในเที่ยนี้เนาะครับเนาะ
จังหวะนี้หลัง
ผมที่นั่นละ
ได้
พื้นที่เฮามันหน่อย
ได้
สิได้ไม่หม่องพักอาศัยใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่าง
ได้
ว่าฝนตกน้ำมันก็ท่วมครับ ก็เลยต้องถมจักหน่อย
ตอนนี้โอ้โห ไปแล้วเป็น21แล้ว เทศบาลก็ได้แล้ว ได้ ได้อยู่4 คะแนนครับทำได้ไหม 20 ครับ20 สกอร์ครับสกอร์20นะครับ แก้ว เพื่อ นี้วิสุทธิวงศ์ จะทันหรือเปล่าจะตามทันไหม นะครับเป็น9 โอ้ยจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โห เทศบาลได้คะแนนเป็น22ครับ ต่อ20 ลุ้นแข้งอยู่ครับทำได้หรือเปล่าเทศบาลเอาเป็นตัวแล้วครับ ลองได้ครับ ข้ามมาเดิน ตามน้ำไปโอ้โหยังทำได้ดีครับจังหวะนี้ว่ายังไงช่วยกันได้ไหมยังได้ครับเทศบาล ต้องการคะแนนนี้ครับจะทำได้หรือเปล่าแม่ทำได้จริงๆครับเป็น23นะครับ แน่ครับตอนนี้ขึ้นมา23-20การอีก2 เม็ดนะครับ
มีแข่งกีฬาเหรอนะครับอยู่วัดสิงห์ทองเฮา
2 ลูกทำได้ไหม ต้องเบรกแล้วครับฝั่งของวิสุทธิวงศ์ต้องเบรกต้องเอาคืนนะครับ ยังแก้ไขไปได้ครับคุณแก้วยก เปิดข้ามมา อีกเน็ตโอ้ยังได้ครับจังหวะนี้ว่ายังไงแหมเอาครับฟาวแล้วฟาวแล้ว เป็นวิสุทธิวงศ์ครับได้แต้ม21-23
มีวอลเลย์ก่อน
อยู่ที่ 2แต้มครับเอาแล้วครับต้องการแต้มนี้มานะครับ
เตะปากตะกร้อ
มานี่ก็โอ้โห เอาทางเลยครับจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โหแม่เอาแล้วครับไล่มาติดๆแล้วครับเป็น22แล้วครับตอนนี้
โคตรใหญ่ครับโคตรใหญ่
เทศบาลเบรกไม่อยู่นะครับ เป็นลูกพลิกเน็ตเมื่อสักครู่นี้มัน
โอ้ยลูบปาก
สุดวิสัยจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่นี้เทศบาลนี่
ลูบปากขา
ไปวิสุทธิวงศ์โต้ยาวครับจังหวะนี้แดนหลังครับ สวนกลับสวนยาวเลยครับจังหวะนี้เอานะครับ ไทยรัฐ มาที่วิสุทธิวงศ์โต้ไปแดนหลังเอาครับจังหวะนี้โต้กันแล้วตอนนี้เอา ว่ายัง
สลาก การกุศล งานบุญออกพรรษา
เทศบาลจะเป็นได้หรือเปล่าครับ นัดที่สอง
ผู้ควบคุม ของแท้
เป่าเครื่องครับเป่าเครื่อง
เอา คน ของแท้ไหนก็ได้ คนมาได้ครับพี่น้องมาจับสลากวัดสิงห์ทอง งานออกพรรษา รางวัลใหญ่ๆ ของรางวัลหลายพี่น้อง กดพัดลม กระติบเข่า ล่นไม่หอดหมดครับ เต็มของรางวัลถึงรางวัลใหญ่ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า บรรยากาศ เจ้ากำลังจับกัน เมื่อยบอกคือได้มานั่งเนี่ย เมื่อยติเรื่องไหน อ๋อสลับกัน จับจักร้อยละเจ้าของ จับจักร้อยแล้ว
ได้จับจ้า
หัวคือพ่อจับ
ค่อยจับละ
มาจับสลากกันเด้อพี่น้องเด้อ ของรางวัลหลายหลายครับ วัดสิงห์ทองงานออกพรรษา มือแรกครับนี่มือแรกได้ครับนี่ ของรางวัลก็หลายๆ ตึกติ๊บเขา คนเครื่องซักผ้าพัดลม เยอะแยะ บัตรละ20 บาทครับได้บุญนำกันครับ
โอ้โหถามว่ายังไงแม่ วิสุทธิวงศ์3 เท่าครับ ยกจังหวะนี้แม่ ไป จังหวะนี้หงแก้วครับ ยกข้ามมา ล้นข้ามมาเอาแก้ได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหได้คะแนนเป็นฝ่ายนำบ้างครับ วิสุทธิวงศ์ ขอชนะครับนำบ้างละ
โอ้ หลานมาคือดีแต่ว่า
โอ้ยอย่างท่าเนี่ยเพื่อน
เติมต่อครับโอ้โหทำคนเดียวนี่